ที่มีตัวแทนของพรรคเพื่อไทย ได้ให้ความเห็นว่าหากสมมติพรรคประชาชนไม่สามารถตัดสินใจเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งได้ อาจจะมีการดำเนินการยุบสภา ก็อยากจะให้ความเห็นว่าความจริงทางพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องรอ ให้พรรคประชาชนตัดสินใจ ก็สามารถดำเนินการยุบสภาได้ นะครับแล้วถ้าจะย้ำจุดยืนของพรรคประชาชนอีกรอบนะครับ3ประการ ประการแรกเนี่ยความจริงตั้งแต่วันที่มีคลิปเสียงระหว่างคุณแพทองธารกับคุณเซนออกมาเนี่ยทางเราเรียกร้องมาตั้งแต่วันนั้นนะครับว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศคือการยุบสภา เพื่อให้ประเทศเรามีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วและมีรัฐบาลใหม่ที่มีความชอบธรรมทางการเมืองมีเสถียรภาพและมีศักยภาพในการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศได้นะครับดังนั้นตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเรามีการเรียกร้องให้มีการยุบสภามาโดยตลอดเพียงแต่ว่าผู้มีอำนาจณเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารก่อนหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือคุณภูมิธรรมหลังจากที่คุณแพทองธารถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องดังกล่าวและไม่ได้ดำเนินการยุบสภา